สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาทดสอบ ถ่านชาร์จนะครับ ก็ สองตัวนะครับที่ผมมีอยู่ก็คือ Eneloop นะครับ ตัวนี้ มีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จี พี Recycle Plus นะครับ ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ วันนี้เราจะทดสอบกันว่า <coughs> แบตเตอรี่นะครับ ถ่านชาร์จของเราเนี่ย จะมีความสามารถในการยิงแฟลชต่อเนื่องได้ กี่ครั้งนะครับ ก็ โดยแฟลชที่จะใช้วันนี้นะครับ จะเป็น Nissin ไอ หกสิบ เอ นะครับ เราจะยิงกันที่ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือยิงเต็มกำลังของแฟลชเลยนะครับ แล้วก็ ดูกันว่าเขาจะสามารถยิงต่อเนื่องกันได้สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโอเคบอกก่อนว่าถ่านชาร์จสองชุดเนี้ย ผมซื้อในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ อืม แล้วก็ อันนี้เราไม่ได้ยิงจนถ่านหมดนะ ก็คือเราจะไม่ได้กดแฟลชจนถ่านหมด แต่ว่าจะกดถึงจำนวนที่ ตัว แฟลชเนี่ย มันรับได้นะครับ ก็คือจริงๆผมเคยใช้ทั้งสองตัวมาแล้วแหละ แล้วก็ เจอปัญหาลักษณะเดียวกัน คือเรายิงต่อเนื่องไปได้สักพักนึงเนี่ย มันจะมีความร้อนเกิดขึ้น แล้วก็ มันก็จะไม่สามารถ ถ่ายได้ต่อนะครับ ต้องเอาออกมาพัก นะครับ แต่ก็ไม่เคยจับสักทีว่ามันได้สักกี่ครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันนะครับ อันนี้นับเป็นจำนวนครั้งอย่างเดียวนะครับ ที่ถ่ายต่อเนื่องนะครับ ที่จะยิงแฟลชต่อเนื่อง ซึ่งจริงๆ แต่ละตัวเนี่ยเขาอาจจะ ถ่ายได้จำนวนช็อตมากกว่านะครับ ทั้งสอง ชุดนะครับ ถ่านทั้งสองก้อนเนี่ย ก็คือผมชาร์จเต็มแล้วทั้งคู่นะครับ ก็ตอนนี้จะปรับมาที่แมนนวลนะครับ แล้วก็ปรับกำลังแฟลชไปที่หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ชุดแรกจะเป็น Eneloop ก่อนนะครับ สิบครั้งนะครับ สิบเอ็ด ยี่สิบนะครับ ยี่สิบสองนะครับ เริ่มนานขึ้นนะครับ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ จะเห็นว่าเริ่มใช้เวลารีชาร์จนานขึ้น ยี่สิบเจ็ดนะครับ กระพริบแล้วนะครับ ตัวถ่านเริ่มอุ่นๆนะครับ ยี่สิบเก้าทีนะครับ ยิงหนึ่งต่อหนึ่งแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ร้อนแล้วนะครับ จริงๆผมมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่นะ เดี๋ยวลองวัดความร้อนอุณหภูมิดูนะครับ ไม่ไปไหนแล้วนะครับ ก็ ยิงไปได้ยี่สิบเก้าทีนะครับ อ๋อ วัดไม่ได้นะครับ โอเค ผมถอดออกนะครับ อ่ะ ลองปิดนะครับ เปิดใหม่ เก้าสิบ เก้าสิบช็อตเดี๋ยวเราลองจับเวลาดูดีกว่านะครับ เก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดวินะครับ เก้าสิบสอง ในการรีชาร์จเมื่อถึง เก้าสิบ ช็อตนะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นานนานขึ้นเยอะเลยครับกว่าจะยิงได้ ร้อนร้อนเจียครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สงสัยจะนานมากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยน <laughs> มาดูกันว่าการรีชาร์จที่หนึ่งร้อยใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ สิบสองวินะ อ่าดูอีกรอบนะครับ ช็อตที่หนึ่งร้อยหนึ่ง อาจจะลำบากนิดนึง หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว จบที่หนึ่งร้อยก่อนดีกว่า ผมกลัวมันจะบึ้ม <laughs> เพราะว่าร้อนมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวมาลอง test ตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าครับ ก็มาต่อนะครับ หลังจากพักเครื่องไปแล้วนะครับ ประมาณ นานอยู่เหมือนกันนะ เกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ ตัวแฟลชเขาเย็นจริงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง จี พี Recycle Plus กันนะครับ ก็ จากที่จะลองว่ามันยิงได้ กี่ทีแล้วห้ามนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนว่า ใน หนึ่งร้อยครั้งเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ก็แปลกนะครับ โอเค มันตอนนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในห้องแอร์นะครับ ตอนไปสถานการณ์จริงเนี่ย ตอนต่อแฟลชยิงจริงๆเนี่ย มันยิงได้ ก็ไม่เคยนับนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ถึงร้อยทีอะแล้วมัน มันตัดไปนะครับ ทั้งสองยี่ห้อนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยสำหรับตัว จี พี Recycle Plus นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ โอ้ อันนี้ถือว่าร้อน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ เมื่อกี้ของตัว Eneloop เขามาหยุดตรง ยี่สิบเก้า ทีกันนะครับ แต่ ตัว จี พี เนี่ยยังไม่หยุดนะครับ มันอาจจะเป็นอะไร error หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ไม่หยุดนะครับ แต่ว่าข้างหลังร้อน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมนึกได้นะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ออกไปใช้นอกสถานที่เนี่ยเราใช้ flash trigger นะครับ ตัว wireless flash ก็อาจจะทำให้ มันใช้ไฟเยอะขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เรายิงตรงไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ เวลานั้นใกล้เคียงกันแหละ สามสิบ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ กระพริบแล้วนี่นะครับ เราทำตาม Eneloop นะครับ ปิด เปิด หกสิบสี่ทีนะครับ หกสิบห้า แปดสิบสอง แปดสิบสาม กระพริบอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังจะขึ้นอยู่ไหม แปดสิบสามทีนะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ณ ตอนนี้ผมว่าเวลาใกล้เคียงกันนะ ในการวิ่งมาถึงร้อยอะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง กระพริบไปแล้วนะครับ โอเค ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็ เอ่อ ตรงนี้คงยัง ไม่ได้ข้อสรุปอะไรมากนะครับสำหรับ การทดลองครั้งนี้นะครับ ก็คือ โอ้ร้อนร้อนใช้ได้เลยครับ ตัว จี พี นะครับ เนี่ย ตัว Eneloop นะครับ ก็ เดี้ยงไปตอนที่ ยี่สิบเก้า ช็อตครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งไปถึงร้อยเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอีกเลยนะครับ ส่วนตัว จี พี recyko พัดตัวนี้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหาจนถึง หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ ช็อตที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ พอหลังจาก หกสิบสี่ เนี่ยก็ไปเป็นอีกทีตอน แปดสิบสาม นะครับ แล้วก็ เก้าสิบ นะครับ ก็ อาจจะสรุปอะไรมากไม่ได้นะครับสำหรับถ่านสองยี่ห้อนี้นะครับ ก็เท่าที่ใช้มาก็ผมว่าโอเคนะ ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ เท่าที่ใช้มาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ ลองไป เลือกใช้กันดูแล้วกันนะครับ ก็ ผมจำราคาไม่ได้ แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะถูกกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ตัว จี พี เนี่ย นะครับ มีกำลังไฟที่สูงกว่านะครับ ก็ การทดสอบครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ทดสอบในสถานการณ์จริงเหมือนกับเวลาเราไปใช้นะครับ เวลาไปใช้เนี่ยเรา เจอแดดร้อนเจอ เอ่อ อาจจะใช้ตัว trigger ใช้ตัว wireless ด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้มันทำงานหนักก็ ดังนั้นเนี่ยเท่าที่ผมใช้เนี่ยคือผมมีสองชุดก็ สลับกันแหละครับ บางทีถ่ายรัวๆแล้ว ไอ้นี่มันร้อนก็ออกมาพักกันนะครับ แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปใช้แทนบ้างนะครับ สลับกันไป ซึ่งมันก็กลับมาถ่ายได้ต่อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ ยังไง ต้องไปลองใช้กันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามียี่ห้ออื่นมาเทียบอีกเนี่ย เดี๋ยว คราวหน้าก็จะมาทำให้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้จริงๆ ขอบคุณครับ